ไอยูโด
ไม่ไม่เดินสี่ระวังไว้เดินสี่ระวังไว้ safe play safe play safe play ไว้
ขันแล้ว
เออกูบอกแล้ว
มันเตรียมเพื่อนมาเหรอ
เออกูก็บอกแล้วมันเห็นกู
ใครไปวะ
เหมือนเจอ ยู เอฟ โอ แมลงหวี่กู
ใครแล้วซองครับผม
เอาเท่าที่ไหวเอาเท่าที่ไหว เล่นเท่าที่ได้
ใจเย็น
<laughs> อยู่ใกล้กันไว้
มาแล้วมาแล้ว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
อยู่ใกล้กันไว้เพื่อน
ข้างหน้าตีน ได้ยินชัดไหมข้างหน้าตีน
มันถอยเอ๊ะไม่รถมันอะทั้งสองคัน
ไม่มันไม่ถอยมันไม่ถอยมันไม่ถอยไม่ถอยมันดักมันดักมันรอชนเรามันรอชนเราตลอด เราก็เล่นในนี้แต่กูปวดเยี่ยวเอาจริง
ๆรีบไปเยี่ยวดิ
ไอ้เหี้ยแล้วเยี่ยวเป็นนาที เดี๋ยวมันเข้ามาทำไงเฮ้ยไอ เอาไปเก็บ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 
เขากำลังจะใส่กันนะเจ๊
อ้า ไอ้สัส ใครหายไปครับเพื่อน เฮ้ย
มาเรียกพวกอยู่นะมาเรียกพวกอยู่นะ
ของผม ผมไม่ได้เป็น เอาดิ เฮ้ย กูไม่ชุบด้วยไอ้สัตว์ เฮ้ยเลือดพี่เหลือแปดสิบอ่ะ
เอ้ยเก็บมือดิเดี๋ยวกูตัดนิ้วทิ้งแม่งเดี๋ยวก่อน
ซ่อมรถตรงนี้เท่าไหร่อ่ะ
ห้องรถใครถามอ่ะ
กูเองอ่ะคันเหลืองอ่ะเท่าไหร่
กู off off ละกู off duty ละ
ฮะ
กู off แล้วกู off แล้ว
อ๋อ
ทำไมเขาไม่พูดทำไมเขาต้องโพสต์นั่น
ไม่เต็งเอา
เฮ้ยสัตว์
แล้วนี่ไม่ไปทำงานกันเหรอ
ไปไงอะเจ๊
ตีแตกจ้า
รถไปเก็บอะไรเฮียประเทศจะดีแล้ว
ไป
รถไปเก็บไปเฮีย
เอารถไปเก็บอะไรปะ ไอ้รถพวกนั้นเอาไว้นี่ หกสิบกับสี่สิบไว้นี่
เฮ้
แล้วรถตำรวจมาอยู่ที่อะไรเนี่ย
เอ้ยเออ
แตกใช่ปะ
อะไรวะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ แล้วออกมาได้ไหมน่ะ
เดี๋ยวไปส่งออกมาให้นะฮะ
ครับ ครับ ครับครับครับ
สวัสดีครับ
หมอเข็มใหญ่หน่อยหมอ
จะคุยว่าสุดหล่อ หรือว่าถ้าไม่คุยนี่ผมแบบ ผมก็ไม่คุยนะผมได้หมดนะ
อ่า มันมีเคสเมื่อกี้ไปตรงเขาอะแต่หาไม่เจออะ ใช่ อืม ไม่เคยออกหออะ มอง อืมรองผอไม่เอ้ยผอก็ไม่อยู่ ใครโดนอุ้มนะ
เพื่อนผมยังโอเคอยู่เปล่า
อะไรนะครับ
เพื่อนผมโอเคเปล่า
โอเคทุกคนแหละครับเพราะผมยังไม่ลากหรอก
ไม่ครับ อีกคนหนึ่งอะครับ
อ่าพวกผมปล่อยหมดแล้วนะ
ว่า
ถ้าผมลากมันก็ไม่คุ้มกันหรอกนะ
ว่า
อยู่ไหน
โรงพยาบาล
อยู่โรงพยาบาลเหรอ
เออ
ไอ้
มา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 
ไอ้ จีโดนอุ้ม จีโดนอุ้ม
มันไม่มีใครโดนอุ้มหรอกครับไม่ต้องตื่นเต้นนะ โอเคไหมพ่อหนุ่มถ้าพ่อหนุ่มคุยกันด้วยดีๆอ่ะมันไม่มีใครโดนอุ้มหรอก ผมยังไม่เล่นอุ้มกับพวกคุณหรอก อุ้มไปพวกคุณไม่คุ้มหรอก พวกผมยังไม่มีอาวุธแต่คุณมีกันแล้วอ่ะใช่ปะล่ะ ผมได้สนับคุณหนึ่งชิ้นด้วยนะ ก็เรียกคุยดีๆคุณไม่คุยอ่ะถูกปะล่ะ
ก็ผมโทรศัพท์อยู่ ก็คือ พอมานี่ปุ๊บช่างจีช่างจีดอะวิ่งไปเหมือนแบบเออแบบไม่จะไม่เปิดพวกมันใช่ไหมล่ะแต่ช่างไม่ช่างจีดน่าจะไม่เห็นกายนอนอยู่ แต่ทีเนี้ยมันมันมันวิ่งตอนแรกอะวิ่งลงไปเปิด ช่างคนเดียวเลยห้าหกคนอะลุกวิ่งลุกวิ่งลงไปเปิดเลย แต่พอเขาสนับปุ๊บแล้วก็ค่อยเข้ามาทีละสองสามตัว อืมใช่โดนลุม ไอ้เหี้ยนั้นมันอุ้มไปอะแล้วมันทิ้งกายไว้อยู่คนเดียวอุ้มอุ้มช่างไปอะ
ไอ้เยลโล่เยลโล่
ว่าไง
มานี่มานี่มานี่ขึ้นรถมากู
ได้
อ้าว
เอาพี่
พร้อมว่า มันต้องการกี่บาทวะฮะ มันบอกมันบอกกายว่า มันต้องการคุยไหมมันบอกมันถามว่าจะคุยไหมกายเลยบอกว่าคุย
นี่สรุปยังไงครับพี่หัวอะไรคุณ ยังไงวะกูงงไปหมดแล้ว
ว่าไงอะ
เขาหายไปไหน
มันให้โทรป่ะใช่ไหมสามสามหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ไม่ต้องโทรนะ
ไม่ต้องโทร
แผนเราว่าไง
ต้องถามเนี่ยข้างหลังเราเนี่ย
พี่ชายแผนต้องการยังไงครับ เราจะขับคุยไปไหม
ล่านะ
หืม ลาแม่งเลย
เอาเจขึ้นมา
ไม่ได้หรอก เอายากไม่ขับขับรถได้อะไรวะที่ลากอ่ะ
ได้
จี ที บี เอ้ย ริปเปอร์สีน้ำเงิน รถอย่างช้าเลยวะ ฮัลโหลพี่ พี่หัวอะไรคูณเนี่ยเอาไงเนี่ย
รถก็โดนตำรวจยึด ยึดไอ้ตรง น้ำมันระเบิดอะจำได้ไหม
เออ
เฮ้ย
เฮ้ยขับบัมอยู่ เฮ้ยลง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 ไปเอาลงไปเอาลงไปเอาเปล่า
เอาดิ
ขับตามไปขับตามไป
ความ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  รถใครวะรถล้อ
ไม่ดิ กูเอง ไปเลย ขึ้นอันนี้
หน้าเหมือง มากับเพื่อนเต็มเลย ขึ้นขึ้น
ขึ้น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 
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เออแค่นี้แค่นี้แค่นี้ก่อนได้ลากได้ลากได้สองคนได้สองคน ฮัลโหลมีใครกับใครบ้างเนี่ยเอาสรุปเอาไงต่อครับ เอาไงต่อไงต่อไงต่อ แล้วผมไปกับใคร
ซ่อมมา
ไม่มีไม่มีมีมีป้ามีป้ามีมีที่ซ่อมกันปะ
ซันซันซัน
กูมีกูมีกูมีกู
ขอหน่อย
มีกูมี
ขอหน่อยสามเก้าขอสามเก้าสามเก้าสามเก้าขอหน่อย
ซ่อมให้
ไม่เอามาเผื่อด้วย เอ้ยเดี๋ยวซ่อมซ่อมคันนี้มันขึ้นรถก็ดี
เออเออ
เร็วเร็วเร็วเฮ้ยเหลือสี่นาที พี่เอาเอาคันนั้นไปก็ได้
เอารถกูไปก็ได้
หมอหมอไม่ต้องชุบนะหมอ
story จบแล้วเหรอครับ
ครับยังครับยังครับอีกนานครับ
ไม่ต้องชุบหมอไม่ต้องชุบหมอกลับไปเลย
ได้ครับได้
ทำไมแล้วเครื่องผมตาเหลืองวะ
ฮัลโหลพี่มาร์ทโอเคไหมเนี่ย
แล้วคุณตา
เฝ้าศพนะพวกเองเฝ้าศพนะ
ผมเหรอ
ไม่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 พวกเองไปไปกับเยลโล่ไปไปนั่นขับรถให้ไป ไอ้โกมาไอ้โกมาโกโกมึงก็ไปกับกู
ไอ้โกไปขึ้นกับไปขึ้นข้างหลังไอ้โก
มากูโก
ไอ้เป็นบอลคนเดียวจะไหวเหรอ
เดี๋ยวไปยืนกับหมอเอง
ผมคนเดียวจะไหวเหรอไหมเป็นบอลอะ
ไหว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 
ไม่ไหวหรอก
อะไร พี่มาร์ทเขามีนี่อีก
สนับ
เราจะไปสองคนเหรอแล้วพวกนู้นไม่ไปวะ
เฝ้าศพครับ
เฝ้าศพเฝ้าศพเฝ้าศพ
<laughs> เดี๋ยวแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเดี๋ยว บอกเขาดิฮัลโหล
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ครับ
ฮะ
ว่าไงครับ
อันเนี้ยคือเขาเอ่อไปแล้วแต่ว่ามันกดเกิดไม่ได้ครับ ถามถามดูเลยเพื่อนคุณเองเนี่ย
อะไรนะครับ
คือเขา
หมดเวลาแล้ว
หมดเวลาแล้วแต่ว่ามันกดเกิดไม่ได้
หมดเวลามาห้าทีแล้วเนี่ย
เออ อันนี้กำลังติดต่ออยู่ครับ
แล้วมันจะยังไงต่ออ่ะ
คือตอนนี้จริงๆถ้าถ้าเป็นตามหลักคือเขาต้องเออแล้วก็ของหายแล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วครับแต่ว่านี่มันกดเกิดไม่ได้ มันจะไปโผล่ที่โรงพยาบาลไอ้ตรงที่สอบใบขับขี่น่ะ
มันติดต่อนายกอยู่
งั้นระหว่างนี้เราก็ ยังไงอ่ะ
มันก็ต้องรอครับให้ผมไปเอาที่โรงพยาบาลเลยไหมล่ะ
เราเราอยู่เราอยู่ไม่ได้หรอ
ไม่ ตอนแรกผมว่าจะไปพักพักที่เรเบลเข้าใจปะ ตอนนี้เขาเออจริงๆเพราะว่าลองถามเขาดูเลยเพราะว่าตอนเมื่อกี้ผมก็นี่เอง
ฮัลโหลเออยังอ่ะ
ฮัลโหล
หมดเวลายัง
เออแล้วเออแล้วแต่กูกด
หมดเวลานานยัง
เกิดไม่ได้
สักพัก
สักพักนึงอะประมาณสองสามที
เออติดต่อนายกยังอ่ะ
ติด
อะไรนะ
ติดต่ออยู่ครับ
มันก็อยู่แค่อยู่ตรงนี้ไปก่อน
อ่าโอเค
ชุบน่าจะไม่เกิดด้วยมั้งเนี่ย
ชุบอะเกิดแต่ว่าเหมือนกับของก็จะอยู่เหมือนเดิมไงใช่ไหม